สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ พรุ่งนี้วันที่1นะครับ กันยา65นะครับ พรุ่งนี้หวยลาหวยฮานอยกับหวยรัฐบาลไทยนะครับใครที่ยังไม่มีหวยแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1นะครับ ไปดูได้เลยนะครับสูตร3ตัวตรงนะครับหวยรัฐบาลไทยลงไว้แล้วนะครับงวดประจำวันที่1นะครับไปดูได้เลยนะครับผมย้อนคลิปไปดูประมาณ 4-5 คลิปนะครับ ไปดูได้เลยนะครับของหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม65นะครับ ส่วนหวยฮานอยงวดประจำวันที่31นะครับที่ผ่านมานะครับเข้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับของปกตินะครับ ข้างบนออก67นะครับปกตินะครับ ล่างออก53ตรงๆนะครับ53 67ออก ให้ VIP นะครับ67ไปออกบนปกตินะครับ สรุปแล้วปกติเข้าบนล่างนะครับ67กับ53นะครับตามที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับตัวเลขไม่เยอะนะครับแค่เลขไปกลับนะครับ เลขไปกลับนะครับ31เข้า2ตัวนะครับปกติทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาดูงวดวันที่1นะครับของฮานอยนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยครับนอยละ2สูตรนะครับมาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ05 50 42 24เด่น5วิ่ง4 นอยปกติ นอยปกติก็จะมี63 36 20 02 00 เด่น6วิ่ง0นอย VIP นอย VIP ก็จะมี95 59 91 19เด่น5วิ่ง9ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ